เพื่อนๆสวัสดีครับ จะบอกว่าไต้หวันตอนนี้คือหนาวมากนะครับ ฝนตกปรอยเมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานที่ปัญญาไปข้างนอกก็ยังไม่หนาวเท่านี้นะ วันนี้ทำไมอากาศหนาวมากเลย10 องศาที่เถาหยวนติดกับสนามบินเถาหยวนนะครับ ตอนนี้ปัญญาก็มันเป็นเวลาบ่ายโมงไงก็ หลังจากพักเที่ยงเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะเตรียมมา ทำความสะอาดห้องครัวนะครับไม่ใช่ห้องครัวห้องอาหารเพื่อที่ พนักงานของเราจะได้ทานอาหารตอนเย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตักบ่อไขมันด้วย หนาวมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่ามันแบบฝนตกยังไง ดูสิฝนแบบมันตกเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆแต่ตกตลอดไงเนี่ยดูดิ หนาวหนาวจริงๆนะใครมาไต้หวันตอนนี้ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะเราจะต้องบอกว่าไต้หวันอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะเพราะว่า วันไหนร้อนก็คือแบบร้อนตับแลบเลยอะ แล้ววันไหนหนาวก็หนาวแบบสุดขั้วเลยอะอย่างเมื่อสมมตินะอย่างเมื่อวานร้อนวันนี้หนาวอย่างเงี้ยมันจะสลับไปมาอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย อากาศมันไม่แน่นอน เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ของเราก่อน นี่ที่เก็บอุปกรณ์ของปัญญา ปุ๊บค้นหา นี่ไง เจอแล้วที่ใส่ อุปกรณ์ของเราเดี๋ยวเราเอาผ้าไปเช็ดโต๊ะกัน ยังไงก็กด subscribe กดติดตามให้ปัญญาด้วยนะครับ วันนี้นะคนหยุดงานเยอะเพราะว่า ฝนตกทำงานไม่ได้เขาก็ ให้หยุดพักนะครับงานก่อสร้าง นี่เดี๋ยวปัญญาจะเคลียร์ทำความสะอาดทั้งหมดเลยในห้องนี้ จัดโต๊ะใหม่ทำอะไรใหม่ วันนี้อากาศหนาวมากเลยครับเพื่อนๆ เราตลาดมาแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่าปะ <laughs> หนุ่มแซว ว่าปัญญาจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นี่ที่นอนปัญญาเป็นไงสวยไหม มีแบบว่าม่านกันด้วย ช่วย แต่ไม่ได้พับที่นอนนะ นอนสบายอุ่นสบาย นี่ผ้านวมหนามากอุ่นสบายมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกันดีกว่า ยังไงฝากกดติดตามช่องปัญญาทานสายด้วยนะครับกดปุ่มด้านล่างสีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปช่องหมารอดกันดีกว่าแต่คนจะรอดวันนี้ แอนแอนแอนเห็นเขามาเจาะกันไว้อยู่ ปั๊บนี่ไง มุดไปเลยค่ะว่าติดเล็กไปหน่อยอะ ตะโคลนแฉะนะเนี่ยต้องระวังลื่นนะ ไม่อยากเดินตรงนี้เลยดูขยงเท้าไงไม่รู้อะ โอ้ย โอ้ย ลื่นมากอันนี้ไงเจอทางขึ้นแล้ว อาจจะสมบุกสมบันหน่อยนะ จะออกมาแล้วจะเจอของน่าทาน นี่ไง ถึงแล้ว มีขนมอะไรกินไหมจ๊ะ
วันนี้ขนมไม่มีขนมเลย
เอาแคบหมูดีกว่า นะ มีขนมแบบนี้ถุงเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
30ก็พอ
ขอบคุณครับ แล้วก็เอามาม่า
อ่ะ นะกินหน่อย
ขอบคุณค่ะ เอามาม่าไปกินดีกว่า
วันนี้ได้ทำเกาเหลา
อ๋อจ้ะ
เกาเหลาเป็ด กลับมาเยอะแล้วยัง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย